จักระคืออะไร ในภาษาสันสกฤตโบราณคำว่าจักระ แปลว่า วงล้อ หรือกงล้อที่หมุนอยู่ ให้เราลองจินตนาการว่า ภายในร่างกายทิพย์หรือร่างกายพลังงานของเรา มีกงล้อแห่งแสงที่กำลังหมุนวนอยู่ตลอดเวลา ศูนย์พลังงานเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนสถานีรับส่งพลังงานจักรวาล ปราณ หรือชีเข้าสู่ร่างกายของเรา และกระจายไปหล่อเลี้ยงระบบประสาท ต่อมไร้ท่อ และอวัยวะต่างๆ เมื่อจักระทุกวงล้อหมุนอย่างสมดุล และไหลเวียนอย่างลื่นไหล พลังงานชีวิตก็จะไหลเวียนได้สะดวก ส่งผลให้เรารู้สึกแข็งแรงทั้งร่างกาย มีชีวิตชีวา มีอารมณ์ที่มั่นคง และมีจิตใจที่สงบสุข แต่ในทางกลับกัน หากจักระใดจักระหนึ่งติดขัด หมุนช้าเกินไป หรือเร็วเกินไป พลังงานก็จะเกิดการติดขัด เปรียบเหมือนท่อน้ำที่อุดตัน ซึ่งจะส่งผลกระทบออกมาในรูปแบบของความเจ็บป่วยทางกาย ความสับสนทางอารมณ์ หรือความรู้สึกขาดการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ ดีปัก โชปรา แพทย์และนักเขียนด้านจิตวิญญาณชื่อดังได้อธิบายไว้อย่างเห็นภาพว่า จักระคือจุดเชื่อมต่อระหว่างกายภาพและจิตสำนึก มันคือ